สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 10 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลกันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับของเมื่อวานเนาะวันที่ 9 วันที่ 9 หลายคนหลายคอมเมนต์นะคะแอดไม่มีเสียงไม่มีเสียงออกนะคะ สำหรับของเมื่อวานเนาะแอด ไม่สะดวกที่จะพูดจะอธิบายนะคะ ลงแค่แนวทางให้เนาะ ทำงานไปด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางก็อยากให้เนาะก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ วันไหนไม่มีเสียงก็ดูภาพไปก่อนเด้อพี่ๆจ๋าวันนี้ก็ตื่นมาทำให้แต่เช้าตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ เตรียมแนวทางไว้ให้ ตามต่อนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ๆจ๋า มาดูตัวเด่นกัน ตัวเด่นตารางนะคะ แล้วก็ผล ว่าจะเข้าหรือยังไงนะคะสำหรับวันนี้รัฐบาลลาวแอดไม่ได้ลงให้เนาะลาวพัฒนานะคะ วันนี้ลงให้แค่ฮานอยเด้อพี่ๆจ๋าลงให้แค่ฮานอยนะคะ ไม่ทันเนาะเดี๋ยวแอดก็ต้องอาบน้ำไปทำงานนะคะ มาดูกันว่าตัวเด่นแอดให้เด่นที่2กับ6ไปผลที่ออกในรอบแรกก็คือ3 4 1นะคะล่าง7 8อันนี้แอดหลุดไปนะคะ เด่นที่3ตารางมาเด่นที่4มาเด่นที่8มา7 8นี้ไปเข้าตารางแนวทางเลขทูบไปเข้าแนวทางเลขทูบนะคะพี่ๆจ๋า ในรอบพิเศษ640นะคะ มาเด่น6มาหลักร้อยนะคะ40ไม่มี80ไม่มีนะคะ หลุดไป สำหรับในรอบปกตินะคะ510ล่าง24 10แอดก็หลุดไป24มาเด่นที่2นะคะ ดูไปเน้นที่2028ในสูตรนี้มา24นะคะ แต่ก็ยังโอเคนะอยากมาในตัวที่แอดจับคู่นะคะ ในรอบ VIP 200ล่าง06นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไป เด่นที่6แต่06แอดไม่มีนะคะ วันนี้มาคู่เดียวนะคะ มาคู่เดียวต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยเนาะยังไงก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกแล้วกันนะคะ ตามกันต่อแอดอาจจะไปไวหน่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวต้องอาบน้ำไปทำงานแล้วนะคะ มาฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อแอดลง2สูตรก็คือสูตรมัดรวม แล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไป มาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดู ตารางตัวเด่นกัน ตารางตัวเด่นนะคะแอดให้ไปที่8 2 6นะคะ6หรือ9เนาะ5 1 0นะคะเด่นสุดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่6กับ8เด่นไปที่6กับ8นะ8มี80 81 82 85นะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางได้เลยนะสำหรับเด่นที่6แอดให้ไปที่61 62 65 68นะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกัน กันให้ไปที่23 01 15 57นะคะสายเบิ้ลวันนี้มีมาเพิ่มนะ เพิ่มไปที่11นะคะพี่ๆจ๋าแนวทางอาจจะหลายตัวพี่ๆก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะเป็นกระสูตรการคำนวณนะคะสำหรับเด่นที่8นะคะแอดเน้นไปที่82แล้วก็85นะคะ62 65นะคะใครไม่ชอบกลับหัวเอาเด้อพี่ๆจ๋า23นะคะแล้วก็15จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ